สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูรีวิวแบบละเอียดของ Taurus G สาม รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ปืนพกที่สร้างชื่อเสียงอย่างรวดเร็วว่าเป็นหนึ่งในปืนสไตรเกอร์ไฟที่คุ้มค่าที่สุด ในตลาดขณะนี้ตลอดหลายปีที่ผ่านมา Taurus ได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ของตนอย่างต่อเนื่อง และในรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้บริษัทได้ก้าวไปอีกขั้น ด้วยการปรับปรุงดีไซน์ ยกระดับสมรรถนะและเพิ่มคุณสมบัติที่ทำให้มันสามารถแข่งขันกับปืนที่มีราคาสูงกว่าได้อย่างจริงจังไม่ว่าคุณจะเป็นนักยิงหน้าใหม่ ที่กำลังมองหาปืนที่เชื่อถือได้และราคาย่อมเยา หรือเป็นผู้ที่มีประสบการณ์และอยากได้ปืนพกที่ไว้ใจได้เสริมเข้าคอลเลกชัน Taurus G สาม คือรุ่นที่คุณควรให้ความสนใจ เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอก Taurus G สาม รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมลุคที่ทันสมัย ซึ่งผสมผสานทั้งความสวยงาม และการใช้งานจริงโครงปืนทำจากโพลิเมอร์ที่มีลายสักเพื่อช่วยให้การจับถนัดมือ โดยไม่ระคายมือทำให้ยิงได้นาน โดยไม่รู้สึกไม่สบายสไลด์ได้รับการปรับปรุงใหม่ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเพื่อให้ง่ายต่อการจับดึงหรือเช็คกระสุน พร้อมผิวเคลือบด้านสีดำที่ให้ความทนทานและดูมีสไตล์เชิงยุทธวิธีตัวปืน ยังมีราง Picatinny ใต้โครง เพื่อให้ติดตั้งอุปกรณ์เสริมอย่างไฟฉายหรือเลเซอร์ได้สะดวกการออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ยังเป็นจุดเด่นที่Taurus รักษาไว้เช่นเคยรุ่นนี้ยังมีด้ามจับที่โค้งรับกับมือพื้นที่โครงไกกว้าง และเว้าลึกรวมถึงความสมดุลในมือที่ยอดเยี่ยม Taurus แสดงให้เห็นว่าพิถีพิถัน ในรายละเอียดทำให้ จี สาม รุ่นนี้ภายนอกไม่แพ้คู่แข่งที่แพงกว่าเลย ในด้านสมรรถนะ Taurus G สาม ปี สองพันยี่สิบห้า แสดงให้เห็นถึงความเสถียรและความน่าเชื่อถือบรรจุกระสุนขนาด เก้า มิลลิเมตร จัดการแรงถอยได้ดีและแม่นยำ เหมาะทั้งสำหรับการฝึกยิงในสนามและการป้องกันตัวจริงจังไกปืนในรุ่นนี้ ได้รับการปรับปรุงให้ลื่นขึ้นจุดแตกหักชัดเจน และรีเซ็ตสั้นขึ้น เพื่อให้ยิงตามได้รวดเร็วนักยิงยังจะประทับใจกับศูนย์เล็งเหล็ก มาตรฐานที่ให้ภาพเล็งชัดเจนในทุกสภาพแสงระหว่างการทดสอบ จี สาม ทำงานได้ราบรื่นกับกระสุนหลายประเภททั้งกระสุนซ้อมราคาถูกและกระสุนคุณภาพสำหรับป้องกันตัวโดยไม่มีการขัดลำกล้องให้เห็นความเชื่อถือได้คือหนึ่งในจุดแข็งที่สุดของมันยืนยันได้ว่า Taurus ได้ปรับปรุงแพลตฟอร์มนี้อย่างแท้จริงไม่ว่า คุณจะยิงช้าเพื่อเน้นความแม่นหรือยิงต่อเนื่องเร็วๆ Taurus G สาม ก็สามารถตอบสนองได้ โดยไม่ขาดตกบกพร่อง อีกหนึ่งจุดขายที่ทำให้ Taurus G สาม แตกต่างคือความสมดุล ระหว่างราคาและคุณสมบัติ ไม่เหมือนปืนราคาประหยัดทั่วไป จี สาม ไม่ได้ให้ความรู้สึกว่าถูกลดสเปคเกินไปมันมาพร้อมฟีเจอร์ มาตรฐานที่มีประโยชน์ เช่นระบบ safety แบบ manual สำหรับคนที่ต้องการสัญลักษณ์แสดงห้องลูกเลื่อนและแมกกาซีนหลายแบบทั้งแบบสั้นและแบบยาวเสริมนอกจากนี้ Taurus ยังออกแบบให้ จี สาม ใช้งานรวมกับอะไหล่และซองพกเสริม ในตลาดได้ทำให้ผู้ใช้มีอิสระ ในการปรับแต่งปืนรุ่นนี้รวมเอาความถนัดมือไกที่พัฒนาดีขึ้น และรางติดอุปกรณ์จนกลายเป็นตัวเลือกที่ไม่เพียงต่อ โบทมือใหม่แต่ยังเหมาะกับนักยิงที่มีประสบการณ์ที่ต้องการปืนพกประจำวันหรือไว้ป้องกันบ้าน ด้วยที่สำคัญคือหายากที่จะเจอปืนในราคานี้ที่ให้ความครบครันแบบนี้ และนี่คือสิ่งที่ทำให้ Taurus G สาม โดดเด่น ท่ามกลางตลาดที่มีการแข่งขันสูง พูดถึงราคา Taurus G สาม ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงรักษาชื่อเสียง เรื่องความคุ้มค่าราคาขายปลีกมักจะอยู่ระหว่าง สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถูกกว่าคู่แข่งหลายรุ่น แต่ยังให้คุณสมบัติครบถ้วน และเชื่อถือได้สำหรับนักยิงที่มีงบจำกัด หรือใครก็ตามที่อยากได้ความคุ้มค่ามากที่สุด G สาม